สวัสดีครับ Fc แล้วก็เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้มา ตอบคำถาม Fc นะครับเพราะว่าโทรศัพท์มาด่วนนะครับ บอกว่าจังซี่นะครับ ถ้าผมเอาไปเฮ็ดนะครับผมย่านนะครับย่านว่ามันบ่ไหม้เบิดนะครับเพราะว่าความร้อนมันมันบ่ถึง มันมันบ่ถึงนะครับ หลักการข้อนี้ แอดอยากอธิบายให้ฟังนะครับ การเผาไหม้ของเตา เผาถ่านไร้ควันนะครับ นะครับ มันจะไหม้ไหม้ รุนแรงดีที่สุดก็คืออยู่ในท่อแกนกลางนะครับนะครับแอดจะให้เบิ่งนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็อาจจะมืดแน่นะครับบ่ค่อยได้เห็นชัดเจนนะครับ ไฟนะครับ เนี่ยครับ ความร้อนมันจะอยู่นี่นะครับนี่ระยะท่อแกนกลางนะครับ ตั้งแต่แอด มีประสบการณ์เผามานะครับนะครับทั้งก้นถังนี่นะครับเดี๋ยวอธิบายอีกนะครับ ทั้งก้นถังนี่เป็นอย่างเวลาเฮาเผาก้นถังใหม่นะครับ จนทะลุทะลวงนะครับเป็นอย่าง ไม่ฟื้นขึ้นเหลือนะครับ นะครับ นะครับ ก็ขอให้ Fc เข้าใจนะครับก็คือการหลักการทำงานของเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับเขาจะกินข้างบนนะครับกินข้างบนลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็แผ่รัศมีไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ไหม้ไหม้บ่ไหม้นี่มันมันขึ้นอยู่กับการที่ว่า เฮาเผาตัวนี้มันรุนแรงดีบ่นะครับ ท่อแกนกลางเฮามีไฟเลี้ยงสม่ำเสมอแล้วก็ เตาข้างล่างนี่ มัน ร้อนแห้งดีบ่นะครับ แล้วไม้ที่อยู่ในในเตานี่นะครับมันมันก็ไหม้ได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าไฟมันรุนแรงอยู่แล้วนะครับในในถังนะครับ นะครับก็ขอ อย่าไปกังวลนะครับในจุดนี้นะครับให้ให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการ เผาไหม้ของเตาเผาเผาถ่านไร้ควันให้เข้าใจดีๆนะครับ นะครับ ก็จากประสบการณ์นี่แหละแอดก็เลยมาได้มาคิดค้นวิธีการไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ที่แรกแอดก็เข้าใจคือกันว่าต้องร่นเผา ให้ทั่วก้นถังนะครับ เอาไปเอามามันมันบ่จำเป็นเลยนะครับ หลักการเอาไปเอามานะครับ ไฟไหม้เมิดบ่เมิดนี่มันขึ้นอยู่กับการที่ว่าเฮาไล่แก๊สนะครับเฮาไล่เป็นบ่แล้วก็ไล่เมิดไล่เสียงบ่จังซี่นะครับ นะครับมาอธิบายเสริม อันนี้แก๊สก็มาแล้วนะครับนี่แป๊บเดียวนะครับเห็นบ่นะ นะครับมาแล้วนะครับเสียงนะครับ ไฟไต่เตาก็สบายแล้วนะครับ แต่ว่ายังบ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอให้ไปเฮ็ดโลดครับแบบนี้นะครับ นะครับถ้ามี อิหยังสงสัยหรือว่ามีปัญหาก็โทรศัพท์มาถามหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเพราะว่าจะอธิบายให้ฟังตลอดนะครับ แล้วก็เหตุผลก็มี ให้เบิ่งตลอดนะครับว่ามันเป็นเป็นนู่นนี่นั่นแบบใดนะครับ บ่ต้องกังวลนะครับ แอดเฮ็ดมากก็ด้วยจากประสบการณ์นะครับแต่ว่าถ้าเกิด Fc ท่านใดมีประสบการณ์นะครับก็เล่าสู่กันฟังได้มีข้อคิดเห็นแตกต่างกันนี่ก็เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ รับฟังเหตุผลเสมอนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ